สวัสดีครับ สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เสนอข่าว เมื่อวานนี้กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยจำนวน 10 นาย ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการกองทัพไทยร้อยดวงใจสู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อสนับสนุนการสำรองโลหิตให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับใช้ทางการแพทย์ ทั้งนี้กำลังพลสามารถบริจาคได้ 9 นาย ปริมาณโลหิต 4,050 มิลลิลิตร ณ โรงพยาบาลศูนย์ยะลา อำเภอเมือง จังหวัดยะลา และนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จบข่าว อับดุลการี หะสนิ อ่าน